บล็อกเพชรนะครับผมวางไปครับใช้ shovel ขุดเนี่ยผมจะวันนี้บล็อกเพชรร่วงมาจากฟ้าครับ What the fuck เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ก็ไปเริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้ก็ Minecraft Challenge นะครับผมซึ่ง Minecraft Challenge ในวันนี้ฮะเราเนี่ยจะมี enchant ใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับซึ่งผมบอกเลยว่าแต่ละอันเนี่ยโกงมากนะครับเหมือนว่าจะมี aimbot ด้วยนะครับเป็นแบบโปรล็อกเป้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมาอย่างแรกก็ตัดไม้ก่อนเลยนะครับแล้วก็เมื่อกี้เห็นหมู่บ้านด้วยนะครับนี่ไงโอ้โหอย่างใหญ่เลยครับผมเป็นหมู่บ้านตรงภูเขานะครับผมเอาอย่างแรกขอข้าวก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมีน้ำทะลักมาด้วยเหรอเอาล่ะมาขอข้าวนะครับฟืบจัดไปเอาล่ะมากล่องครับนะครับผมว่าอย่างแรกเนี่ยขอ pickaxe ก่อนดีกว่าครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนะเราเจอหมู่บ้านนี่มาเดี๋ยวขอปล้นของก่อนนะครับฟืบมีของอะไรให้ปล้นหรือเปล่าครับเนี่ยอันนี้คือแบบโอ้มี bookshelf เต็มเลยครับคือวันนี้เนี่ยเราใช้ตู้หนังสือพอดีเลยนะเพราะแบบเอาไว้เพิ่มระดับการ enchant นะครับโอ้โหโชคดีว่ะเอาเป็นว่าลุงรอก่อนนะครับรอก่อนรอก่อนเฮ้ยอะไรเนี่ยเอา emerald มาแลกได้ด้วยเนาะตอนนี้เดี๋ยวขุดหินก่อนดีกว่าครับตรงนี้ปึ๊บขอขุดมาสามก่อนนะครับแล้วก็ทำเป็นขวานครับผมมา iron golem อยู่ไหนนะขอเหล็กฟรีหน่อยปึ๊บไปได้โอ้โหเผลอตกครับไปนึงคือต่อขึ้นมาก่อนสามบล็อกแบบนี้ครับโอ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นค่อยๆคุยกันได้ไหมครับเอาล่ะมาขอเหล็กฟรีหน่อยครับเกือบไปแล้วนะครับคือแบบเมาส์ลั่นใส่ iron golem ครับผมเอาล่ะมาเหล็กฟรีครับผมได้เท่าไหร่ครับสี่นะครับผมก็ใช้ได้อยู่นะมาอย่างแรกขอ pickaxe ก่อนเลยนะฟื pickaxe ของเรานะครับมาแล้วก็ทีนี้ผมอาหารของเราครับจัดไปขนมปังยี่สิบสี่นะครับจะพอวะเนี่ยอ๋อเดี๋ยวขุดเพิ่มบนนี้แล้วกันทำไมตรงนี้ต้องน้ำทะลักวะเนี่ยไม่เข้าใจเลยเอาล่ะตรงนี้มีอะไรให้ปล้นหรือเปล่าครับตรงนี้มีกล่องนะครับไหนดูซิมีกระดาษครับผมเข็มทิศนะครับจะมีประโยชน์ไหมวะเนี่ยเปิดไปนะครับมีขนมปังเพิ่มนะครับผมอ่ะแล้วก็หนังมาหนึ่งนะครับเอาวันนี้ลุงลุงขายอะไรอ่ะเออเดี๋ยวติดอ๋อลุงเอาหนังมาแลกนะครับผมก็น่าจะหมดแล้วครับผมมาหมู่บ้านนี้ เราสำรวจหมดแล้วนะครับที่มีประโยชน์ที่สุดเนี่ยก็จะเป็นบ้านหลังนี้เลยครับผมได้แบบชั้นหนังสือเยอะมากเลยนะฮะฟื้นมาได้อาหารเพิ่มนะครับโอ้โหอย่างเยอะเลยว่ะภารกิจแรกของเราเลยเนี่ยเราต้องลงเหมืองนะครับผมเพราะเราต้องการโต๊ะ enchant นั่นเองนะครับมาแถวนี้มีเหมืองให้ลงหรือเปล่าครับเอาละครับเหมือนจะเจอเหมืองแล้วนะครับผมกว่าเจอคือแบบต้องเข้าป่าลึกมาเลยนะฮะเอาล่ะขุดหาไว้สักหน่อยละกันนะครับต่อไปก็สำรวจต่อครับผมไหนดูซิมันจะลึกหรือเปล่านะครับเฮ้ยได้อยู่นะตรงนี้ได้อยู่ลงมาครับผมมีแร่เหล็กของเรานะครับแต่ที่ต้องการที่สุดตอนนี้เลยคือเพชรนะครับผมเจอเพชรไหมนะเฮ้ยเดี๋ยวเหมืองร้างนะครับผมเอ้ยอาจจะมีเพชรก็ได้เนี่ยเดี๋ยวนะใจเย็นนะผมลงมาก่อนนะครับเอาล่ะเพื่อนเรามาลุยกันดีกว่านะครับมากระโดดข้ามไปครับผมอ่าเริ่มจากตรงไหนเดียวเนี่ยโอ้เดี๋ยวเป็นเลวีนด้วยนะครับเนี่ยใจเย็นนะลาวาเต็มเลยครับตกไปนี่คือตายแน่นอนอ่ะตอนนี้เริ่มมั่วแล้วอยู่ไหนวะเนี่ยผมลงมาตรงไหนครับเอาว่ะเจอกล่องนะครับไหนดูซิโอ้โหไม่มีอะไรเลยครับนี่ผมโชคร้ายหรือเปล่าเนี่ยเอาล่ะตรงนี้มีเพชรหรือเปล่านะครับเนี่ยอย่างแรกก็คือ obsidian เจอแล้วถือว่าดีครับเดี๋ยวเรามาดูหน่อยละกันนะครับมา redstone นะครับผมขุดไว้ก่อนแล้วกันมารู้สึกว่าน่าจะมีประโยชน์ครับโอ้โหตรงนี้รู้สึกแบบอยากได้ถังน้ำมากเลยครับเอออันตรายว่ะตอนนี้อยู่วัยสิบสามนะครับเฮ้ยอาจจะเจอก็ได้นะวัยมันกำลังใกล้เคียงเลยครับแถวนี้หรือเปล่านะแต่ไม่เห็นเลยว่ะเอาไปว่าเดี๋ยวสำรวจตรงอื่นก่อนนะครับก็เฮ้ยแถวนี้ไม่ทางไปต่อนี่ไงเจอเพชรแล้วครับผมผมว่าแล้วมันต้องมีนะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะหนึ่งเหรอได้แค่หนึ่งเลยครับ what the fuck เฮ้ยเกินไปเปล่าโอ้โหให้มาแค่หนึ่งครับเนี่ยมันเกินไปจริงๆนะครับเนี่ยได้มาหนึ่งจะไปทำอะไรได้วะผมต้องหาเพิ่มครับตรงนี้มีหรือเปล่าไม่มีนะครับเอาล่ะห้องนี้กว้างนะครับเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหมีคนมาตุยหลังครับใจเย็นนะเพื่อนจะมาระเบิดข้างหลังเหรอฮะไม่ดีมั้งระเบิดหลังกันเนี่ยสับไปครับผมเรียบร้อยเกือบโดนระเบิดหลังแล้วครับเกือบไปแล้วตรงนี้เป็นบ่อลาวาใหญ่เลยนะครับฟื้บโอ้โหเดี๋ยวเสียวว่ะมีเพชรหรือเปล่านะเฮ้ยเนี่ยเจอเพชรแล้วครับผมอ่าแป๊บนึงนะต้องหาบล็อกต่อก่อนบ่อลาวานี้ก็อันตรายจังเลยนะครับเนี่ยดูดิมีแต่ลาวาเต็มไปหมดเลยอ่ะ ถังน้ำเราก็ยังไม่มีนะครับเอาว่าต่อมาก่อนละกันเอาล่ะมาตรงนี้นะครับผมขอแบบเยอะๆได้ไหมครับฟืบหนึ่งนะครับผมสี่ห้าเฮ้ยได้หกนะครับได้มาหกครับผมมาเจ็ดแล้วตอนนี้ถือว่าเยี่ยมมาเลยครับตอนนี้ก็มีเป็นบ่อลาวาเหมือนกันนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราต่อข้ามมาก่อนนะครับมีอะไรอีกหรือเปล่านะเฮ้ยตรงนี้ที่เราขุดมันน่าจะร่วงหมดเลยใช่ปะฟืบขุดไปนะครับนี่ไง <laughs> ร่วงมาหมดครับผมแถวนี้ทองก็เยอะเหมือนกันนะครับแต่แบบผมยังไม่ขุดนะครับผมโอเคผมตอนนี้เนี่ยเราได้เพชรมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำเป็น pickaxe นะครับเราจะขุด obsidian ติดกลับขึ้นไปครับผมจะได้ craft เป็นโต๊ะ enchant ได้สักทีนะฮะเอาล่ะ obsidian เอาเป็นอ่าตรงนี้แล้วกันเนาะเราต้องการอ่าสี่นะครับผมก็ขุดไปอาจจะช้านิดนึงนะได้มาสามแล้วนะครับเหลือแค่หนึ่งเท่านั้นอันสุดท้ายของเราครับมาเดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นไปเลยดีกว่านะผมว่าเออขึ้นทางไหนเดี๋ยววะเนี่ยดูจะมีหลายทางจังเลยครับเอาหวานทางเดิมได้อยู่นะครับเนี่ยโอเคผมโผล่มาทางเดิมนะแต่แบบมืดแล้วอะ monster น่าเยอะครับผมอ่ากลับน่าจะเป็นทางนี้หรือเปล่านะนี่ไงเห็นหมู่บ้านแล้วครับรีบนอนรีบนอนเรียบร้อยครับผมได้นอนแล้วนะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะเกือบจะเช้าพอดีเลยนี่หว่าโอเคมาเช้าแล้วนะครับเดี๋ยวเรามา craft มันดีกว่าไอ้ตัวนี้อะไรเนี่ยฮะสับไปดิครับตายได้แล้วเฮ้ยเฉยมาอย่างแรกครับผมขอหนังสือก่อนเลยนะครับฟืบขอหนังสือหน่อยครับผมได้มาสามเนาะอย่างแรกนะครับ obsidian ครับผมอ่าเพชรสองอันใช่ไหมแล้วก็หนังสือนะครับ enchant table ครับผมได้มาแล้วมาเดี๋ยวเรามา enchant กันดีกว่านะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะผมลืมขุด lapis นี่หว่าเออว่ะใช่ใช่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรากลับไปเหมืองใหม่นะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเผาทิ้งไว้หน่อยดีกว่าขวานพังไปแล้วครับเอาล่ะมาครับขวานนะครับขอสับ spider ซะหน่อยแล้วกันนะผมฟาร์มเวลไว้ครับเพราะแบบเราต้องใช้เวลในการ enchant นะครับเพิ่มอีกเตาหนึ่งน่าจะดีนะผมว่าจะได้เร็วแบบคูณสองนะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะ Enderman อย่างนั้นเหรอฮะอยากสับอ่ะแต่แบบกลัวตายอ่ะ <laughs> ไม่สับด้วยเดี๋ยวเวลมันหายครับเอาล่ะได้มาเท่าไหร่ละเก้าเหรอครับไม่พอก่อนก็ได้มั้งทำเป็นถังน้ำมันนึงนะครับปึ๊บทีนี้ก็ไปลุยเหมืองเดิมไปดีกว่าครับตอนนี้คือแบบผมต้องเดินหา lapis นะครับเพราะแบบ <laughs> หาไม่เจอแล้วผมอะไรเนี่ยฟืบลงมานะครับเหมืองเหรอทำไมเป็นหลุมลงมาเงี้ยอุ้ยเดี๋ยวมีลาวาด้วยเอาล่ะผู้ชมเจอเพชรเพิ่มแล้วครับได้มาเท่าไหร่ครับเนี่ยโอ้โหดูเหมือนจะเยอะนะอันเนี้ยเยอะจริงเยอะจริงปึ๊บได้มาโอ้โหตอนนี้เรามีสิบเอ็ดแล้วครับถือว่าแจ่มเลยนะผมเอาล่ะแล้วเจอ lapis ด้วยครับว่าไงซอมบี้เฮ้ยได้ได้เผยเผยยันขวานทำทำไมวะเนี่ยเฮ้ยเฉยเอาล่ะขอ lapis หน่อยนะครับเท่าไหร่อ่ะโอ้โหได้มาสิบเจ็ดครับสุดยอดไปเลยเฮ้ยทำไม lapis มันน้อยจังวะเอาล่ะกว่าจะเจอได้นะครับไม่มันยากขนาดนี้วะเนี่ยมันเป็นแร่หายากตั้งแต่เมื่อไหร่วะ lapis เนี่ยบอกเราว่าตรงนี้มีไหมครับไม่มีเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวไอ้เขียวมาจากไหนวะเนี่ยฮะไม่เอาครับไม่เอาระเบิดเรียบร้อยเลยนะครับอ่าวางสักหน่อยแล้วกันไม่มีจริงหรอเฮ้ยเดี๋ยวเจอเพชรอีกแล้วเหรอเฮ้ยวันนี้มันวันอะไรวะเนี่ยเจอเยอะจริงครับล่าไปก่อนล่าไปก่อนอ่าตรงนี้นะครับเราได้มาเท่าไหร่แล้วเนี่ยสิบเอ็ดแล้วใช่ไหมขุดเพิ่มไหมครับเออได้มาโอ้โหสิบหกครับผมเอาล่ะเดี๋ยวขุด redstone ไว้หน่อยนะเพราะแบบมันเอาไว้ครับขวดเวลได้นะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะจริงๆเราก็ enchant ได้แล้วนี่หว่ามาวางไปนะครับแล้วก็เริ่มจาก pickaxe ก่อนเลยแล้วกันนะครับฟึบไหนลองดูซิได้อะไรครับอัปเกรดนะครับผมเก็บไว้ก่อนแล้วกันอัปเกรดนะครับแล้วก็ต่อไปลองเป็นอะไรดีอะดาบไหมปึ๊บดาบเพชรนะครับผมจัดไป enchant ไหมครับไหนดูซิได้เป็นอะไร electricity นะครับเป็นไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเหรออ่าเราน่าจะต้องการเกราะซะหน่อยเอาเป็นหมวกไหมหมวกครับจัดไปเฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ขึ้นให้อ่ะอ๋อแล้วถ้าเป็นตรงตัวได้ไหมอ่ะฟึบจัดมาครับผมอ่ายังไม่ขึ้นให้งั้นเอาไว้ก่อนแล้วกันนะผมแต่อัปเกรดเนี่ยน่าสนใจนะครับเดี๋ยวลองใช้ดูดีกว่ามาไหนลองขุดเหล็กซิขุดไปครับเฮ้ยขุดเหล็กแล้วกลายเป็นบล็อกเหล็กครับ what the fuck อะไรวะเนี่ยวางแร่เหล็กไปแบบนี้นะครับแล้วก็ขุดไปเฮ้ยขุดแล้วแบบมันอัปเกรดกลายเป็นแบบบล็อกเหล็กแล้วผมโอ้โหสบายแล้วงานนี้สบายแล้วครับเอาล่ะอีกหกบล็อกนะครับผมจัดไปคิดไปคิดมารู้สึกเสียดายเลยครับถ้าเราขุดเพชรปุ๊บนี่คือแบบรวยเพชรเลยเนี่ยไม่น่าเลยเดี๋ยวลองหาเพิ่มดูนะครับผมเอาว่ะเจออีกเลเวลนึงแล้วครับเดี๋ยวขอขุดทองสักหน่อยละกันนะครับผมนี่อัปเกรดเป็นบล็อกทองนะครับแล้วก็ขุดไป เอาล่ะแล้วก็ lapis ของเรานะครับนี่ไงอัปเกรดเป็นบล็อกครับผมได้บล็อกทองมาสิบเอ็ดแล้วผมต่อไปก็ตรงนี้มันจะมีเปล่าวะ Y สิบเอ็ดนะครับเฮ้ยต้องมีแล้วแหละมันจะไม่มีจริงหรอแถวเนี้ยเดี๋ยวผมลองล็อกขอบดูนะครับนี่ไงผู้ชมเจอแล้วครับโหผมว่าแล้วมันต้องมีนี่ไงอัปเกรดเป็นบล็อกเพชรนะครับแล้วก็ขุดไปได้มาเท่าไหร่ครับเยอะเหมือนกันนะเฮ้ยนี่ redstone ด้วยตอนนี้นี่คือแบบได้มาเยอะครับ <laughs> เยอะจัดอะเอาล่ะแล้วก็ redstone ด้วยนะครับเดี๋ยวเราวางโต๊ะ enchant ดูใหม่นะครับไหนดูซิได้หรือยังครับผมอ่าแป๊บนึงนะเฟิร์บแล้วก็เกราะเกราะยังไม่ได้นะครับแต่ว่าผมอยากจะลอง pickaxe อีกอันนึงครับผมรู้สึกว่ามันจะมีสองเอฟเฟกต์นะครับโต๊ะ enchant ครับผมอ่าที่ขุดไปเออว่ะไม่ได้ครับอาจจะต้องกลับไปข้างบนก่อนนะเดี๋ยวเรามาลองอัปเกรดกันดีกว่านะมาอย่างแรกนะครับวางโต๊ะ enchant ไว้ตรงนี้ละกันครับผมขอหน่อยนะครับเอ้ยอัปเกรดได้ป่าวะอัปเกรดไม่น่าได้นะครับมาเอาไว้บนกับล่างแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็แบบหนังสือนะครับได้มาสามอันนะผมเดี๋ยวลองวางดูก่อนปึ๊บอ่าวางไว้ตรงนี้นะครับใส่เข้าไปยังไม่ได้ว่ะวางเพิ่มไปแบบนี้ดิอ่านี่ไงเพิ่มมาแล้วครับขอลองหน่อยผมได้เป็นอะไรกดไปครับ strip นี่ครับผม strip สองร้อยเลยอ่ะไหนลองเกาะบ้างดิเกาะไปครับแวมไพร์นะครับเฮ้ยน่าสนใจนะเนี่ยมาเดี๋ยวเราลองลงไปเล่นดูดีกว่านะครับเฮ้ยจริงเราขุดตรงนี้ก็ได้เนี่ยขุดไปครับปึ๊บไหนดูสิเฮ้ยกลายเป็นแถวเลยครับขุดปึ๊บกลายเป็นแถวเลย what the fuck ถ้าขุดลงล่างได้ปะไม่ได้นะครับได้แค่เป็นแถวโอ้โหแค่นี้ก็โกงแล้วแหละเราลงไปหาแร่ตรงนี้เลยดีไหมวะเนี่ยเอาเป็นว่าอย่างแรกผมขอดิ่งก่อนแล้วกันนะครับฟืบดิ่งลงไปครับผมเอาล่ะเจอ emerald ด้วยนะครับเนี่ยอัปเกรดซะหน่อยแล้วกันฟืบเอ้ยเดี๋ยวอัปเกรดไม่ได้เหรอตอนนี้ถึงอ่าสิบสอง สิบเอ็ดนะครับจังหวะนี้ก็ขุดตรงไปเลยครับผมมาดิเฮ้ยเดี๋ยวจะเป็นเหมืองเหรอเดี๋ยวขุดเพิ่มก่อนแล้วกันครับฟืบขุดไปครับผมโอ้โหเป็นการสร้างห้องขนาดใหญ่ที่แบบชิวๆเลยนะครับดูดิ silverfish ก็มานะครับอ่ะขุดไปครับผมขุดเพิ่มไปกลายเป็นห้องแบบโอ้โหใหญ่เลยนะครับเออว่ะผู้ชมเราใช้ดาบมันดีกว่าดาบ electricity ของเรานะครับตีแล้วติดไฟเดี๋ยวเดี๋ยวแบบนี้ไม่ดีละตี creeper แล้วมันกลายเป็น creeper charge อะโอ้โหเกือบตายแล้วครับผมเอาล่ะตรงนี้เจอเพชรเพิ่มนะครับขุดเพิ่มสักหน่อยแล้วกันเนาะฟืบขุดเพชรไปแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ขุดเป็นแถวครับอ่านี่ไงเฮ้ยก็ชิลอยู่เหมือนกันนะขุดเพิ่มไปแบบนี้แล้วขุดเป็นแถวครับเดี๋ยวขอ lapis เพิ่มสักหน่อยแล้วกันนะครับฟืบขุดไปแบบนี้ครับผมเอาล่ะ strip ของเราขุดแบบนี้ครับอ่ะมันจะแบบช่วยเราขุดได้เยอะมากเลยนะต่อไปก็ redstone ใช่ไหมเออว่าใช้ขุด obsidian ได้ป่าวะเดี๋ยวราดน้ำก่อนครับฟืบแบบนี้นะครับอ่าทีนี้ก็ strip ของเราผมถ้าเราขุดตรงนี้ได้ปะฟืบขุดไปเอ้ยได้คุณผู้ชมได้ครับขุดไปแบบนี้ครับผมเอาล่ะโอ้โหชิวเลยดิแบบนี้เก็บ obsidian มานะครับได้ยี่สิบแปดโอ้โหเยอะเยอะจัดแล้วอะต่อไปก็จะเป็นทองนะครับวางทองไปแบบนี้เลยครับแนวยาวเลยนะอัปเกรดก่อนนะครับผมอัปเกรดเสร็จก็ขุดไปครับนี่เรียบร้อยผมได้มาตอนนี้มีสิบเก้าแล้วครับสำหรับแร่น่าจะพอแล้วหรือเปล่านะเออว่ะผมอยากลองอีกอย่างหนึ่งอะแวมไพร์นะครับเนี่ยเจอซอมบี้แล้วเราจะเป็นยังไงนะครับตบเข้ามาผมฟึบเฮ้ยผู้ชมซอมบี้มันเจ็บเองอะ what the fuck เฮ้ยซอมบี้ทำไมเจ็บอะ <laughs> คือเรากลายเป็นแวมไพร์แล้วแบบซอมบี้มาตบเราแล้วมันตายแทนเหรอเออก็ดีเหมือนกันนะเอาล่ะเดี๋ยวเรากลับขึ้นไปดีกว่านะครับแบบไปอัปเกรดกันดีกว่าต่อไปนะครับเราจะอัปเกรดชั้นหนังสือให้แบบตรงนี้เนี่ยเป็นเวลสิบนะครับผมอ่ะวางเพิ่มไปก่อนตอนนี้เท่าไหร่แล้วอะสิบแล้วนี่หว่ามาเรามาลองดูดีกว่านะครับอย่างแรกก็ผมว่ากล่องต้องมีว่ะคือของเรามันเยอะอะวางไปก่อนนะครับใส่เข้าไปฟื้บแบบนี้ครับผมเวลสิบเนี่ยเหมือนจะมี pickaxe กับขวานนะครับมาเอามาสองอันนะครับผมแล้วก็ทีนี้ pickaxe ก่อนเลยนะครับเวลไม่ถึงนี่หว่าผมว่าเรามา craft ไปดีกว่ามา redstone นะครับแล้วก็ทีนี้เราต้องการทรายครับผมอ่าขุดทรายตรงนี้เลยได้ไหมอะใช้ stick ได้หรือเปล่านะขุดไปครับฟืบเอ้ยได้อยู่นะขุดแบบ easy นะครับขุดทรายของเราฟืบเอาล่ะได้ทรายมาเยอะจัดเลยครับฟืบเตาเผาของเรานะครับเราต้องการกระจกครับผมระหว่างรอนะครับก็มาหา redstone เพิ่มครับผมเผื่อแบบมันไม่พออะไรอย่างเงี้ยโอเคผมมาได้แล้วนะครับอย่างแรกครับเป็นขวดก่อนนะครับผมมาฟืบได้มาสามสิบนะครับทีนี้ไว้ตรงกลางนะครับผม redstone ล้อมรอบครับแล้วเราก็ได้เป็นขวดเวลนะครับจัดมาครับผมโอ้โห เยอะจัดเลยว่ะปาไปก่อนเลยครับฟืบแต่จริงๆเวลน่าจะเหลือเฟือแล้วนะผมว่าอ่าเก็บตรงนี้ไว้ครับโอเคผมมาเวลสิบของเรานะครับเฮ้ยเดี๋ยวยังไม่เวลสิบเหรออะไรวะเนี่ยเอาใหม่นะทำไมตอนแรกผมเห็นเป็นเวลสิบว่างงว่ะขอหนังสือเพิ่มหน่อยนะครับผมมาเหลือแวะหนึ่งครับเผื่อไว้โอเคผมมาเพิ่มอีกสามนะครับอ่าวางไว้ตรงไหนดีอะตรงนี้ละกันนะครับไหนดูซิเท่าไหร่แล้วปึ๊บเนี่ยสิบแล้วขอลองดูหน่อยนะครับกดไปครับผม shower เหรอครับ shower นี่คือแบบอาบน้ำอะไรอย่างงี้ปะน่าจะใช่นะอ่าต่อไปนะครับก็คือขวานนะผมไหนดูซิได้เป็นอะไรครับ timber นะครับ timber ถ้าจะไม่ผิดมาตัดต้นไม้นี่หว่าขอลองตัดหน่อยครับผมปึ๊บจัดไปนี่ไงตัดปึ๊บแบบร่วงปั๊บนะครับอย่างนี้ก็สบายแล้วครับผมขอไม้ไปเลยครับจังหวะนี้ตัดไปจะได้คุ้มๆนะครับเรียบร้อยอ้าวร่วงให้หมดเหรอได้มาสามสิบห้าแล้วนะครับพอก่อนแล้วกันเนาะเอาล่ะเดี๋ยวเราใช้ shower นะครับขุดอะไรดีอะขุดอันนี้แม่ขุดไปนะครับผมชั้นหนังสือของเราฟื้นขุดไปเฮ้ยเดี๋ยวทำไมชั้นหนังสือมันร่วงมาแบบนี้เฮ้ยถ้าอย่างนั้นบล็อกเพชรนะครับผมวางไปครับใช้ shower ขุดเนี่ยผมจังหวะนี้บล็อกเพชรร่วงมาจากฟ้าครับ what the fuck โอ้โหและนี่คือการปั๊มขั้นสุดยอดเลยนะครับดูดิขุดแล้วแบบร่วงมาจากท้องฟ้าแบบเนี้ยขุดชั้นหนังสือไปครับก็มาดิครับก็มาดิครับเฮ้ยเดี๋ยวผู้ชมขุดหญ้าแบบหญ้าก็ร่วงมาด้วยครับสุดยอดเลยว่ะเรามาปั๊มทองกันบ้างดีกว่าครับจังหวะนี้ขอทองหน่อยนะวางไปครับผมแล้วก็ shower ของเราครับนี่ไงทองร่วงมาจากฟ้านะครับอ่ะขุดเพิ่มไปขุดเพิ่มไปปึ๊บร่วงมาเยอะเลยครับผมนี่ครับผมฝนทองนะครับจัดไปโอเคผมมาต่อไปนะครับเราจะอัปเกรดให้เป็นเวลยี่สิบครับผมปึ๊บชั้นหนังสือเพิ่มมาอีกสี่นะครับเวลยี่สิบจะมีธนูกับ shovel นะเพราะฉะนั้นเรามีธนูแล้วใช่ไหมปึ๊บเอาธนูนี้มาได้ป่าวะ <laughs> มาเดี๋ยวลองดูนะครับใส่เข้าไปตอนนี้สิบแปดนะครับผมเพิ่มมาตรงนี้ยี่สิบแล้วนี่ไงขอลองหน่อยละครับเอาเวลไปถึงนี่ว่าขวดเวลครับผมทำงานครับเอาล่ะมาลองหน่อยสิกดไปครับผม aimbot นะครับน่าสนใจว่ะ aimbot อ่าเดี๋ยวลองยิงดูนะครับเอาลูกธนูหมดนี่ว่าเอาไปตรงนี้ละสี่ลูกนะครับยิงไปครับผมปึ๊บไหนดูซิจะเป็นยังไงนะโอ้โหเนี่ยลูกธนูไฟด้วยอะลอยไปไหนวะนะฮัลโหล aimbot จริงหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมเหมือนเราจะควบคุมได้ครับเอาใหม่นะยิงไปนะครับฟืบแล้วก็แบบนี่ไงควบคุมได้ครับผมลงมาแบบนี้โอ้โหปักมาที่ไก่เลยนะครับเราได้ธนูเทพแล้วครับจังหวะนี้โอเคผมต่อไปเป็น shovel นะครับไหนดูซิได้เป็นอะไรครับผม batter นะครับอ่า batter คืออะไรอ่ะไหนลองตบด้วยฟึบเฮ้ยคือเราขุดบล็อกแล้วแบบมันกระเด็นอะไรอย่างเงี้ยไหนลองใหม่ดิขุดไปนะครับฟึบกระเด็นกระเด็นแบบนี้เหรอเหมือนเป็นการแบบตีวะเนี่ยตีไปทำลายได้ด้วยนะครับเมื่อกี้เราโดน damage ครับเกือบตายไม่ใช้ดีกว่ามั้งเนี่ยน่ากลัวว่ะโอเคผมเดี๋ยวเรามาอัปเกรดเป็นเวลสามสิบกันดีกว่านะครับเวลสามสิบเนี่ยจะมีดาบแบบก่อนนะเพราะฉะนั้นดาบเพิ่มนะครับแล้วก็ก่อเรากำลังเหลือตรงนี้พอดีเลยเนาะกางเกงไปครับรองเท้าครับผมมาตอนนี้ยี่สิบแปดแล้วผมเหลืออีกนิดเดียวนี่หว่าไหนลองวางซิถึงหรือยังครับผมปึ๊บอ่ะสามสิบแล้วจังหวะนี้แต่เวลไม่ถึงนะครับขวดเวลของเราผมถึงแล้วมาเอาเป็นดาบก่อนนะครับไหนดูซิจะเป็นอะไรครับผมกดไปนะครับ extinction เหรอครับอ่ะแล้วต่อไปก็จะเป็นเกราะใช่ไหมเกราะเราขาดโอ้โหขาดอีกเยอะเลยนี่หว่ามาเอาเป็นกางเกงแล้วนะครับเวลไม่ถึงได้เป็นอะไรนะครับ repel เหรอครับโอเคใส่ไปก่อนนะครับผมรู้สึกว่า extinction เนี่ยถ้าเราฆ่าม็อบตัวไหนเนี่ยอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูน่าจะง่ายกว่านะครับสมมติแบบผมฆ่าแกะตัวนี้ใช่ไหมสับไปแล้วผมแกะทั่วโลกเนี่ยก็จะตายหมดเลยนะครับซึ่งเมื่อกี้เราเห็นแกะแค่ตัวเดียวเลยไม่เห็นภาพนะครับอ่ะลองเป็นหมูแล้วเนาะสับหมูไปนะครับนี่เห็นปะหมูทุกตัวก็ตายหมดเลยครับสุดยอดผมบอกเลยถ้าเราไปที่ The End เนี่ยเราสับ Enderman ตายเนี่ยโอ้โหสนุกแน่ครับส่วน repel เนี่ยถ้าจำไม่ผิดน่าจะคล้ายๆสะท้อนนะผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวชาร์จเพิ่มไปก่อนแล้วกันนะครับ repel เนี่ยต่อไปก็เป็นหมวกครับผมอ่ะ repel จัดมานะครับแล้วก็รองเท้าจัดมาครับผมอ่ะ repel นะครับของจริงค่อนข้างพร้อมแล้วนะแต่ว่าธนูเนี่ยยิงได้อีกสองร้อยรอบเหรอเอ้ยแต่ก็ได้อยู่แหละเออผมว่าผมน่าจะยิงคุ้มอยู่ครับตอนนี้รู้สึกอยากบวกแล้วว่ะมาเดี๋ยวเราไป Nether ดีกว่านะครับไปฟาร์มของกันนิดนึงฟืบวางไปแบบนี้ครับผมประตู Nether ของเราเอาล่ะต่อไปก็ต้องการ flint นะครับขอ flint หน่อยเอาล่ะได้แล้วครับของที่เอาไปก็จะเป็นทองนะผมแล้วก็เรานี่แบบไปหาแร่ netherite ด้วยขอล่า spider หน่อยแล้วกัน จะมาซ่อมธนูครับผมเอาล่ะมา spider ผมมาฆ่าหนึ่งตัวนะครับได้ถึงเท่าไหร่เนี่ยสองหรือเปล่าวะฟึบใยแมงมุมตอนนี้ได้มาสองแล้วเออว่ะพอละรู้สึกว่าจะมีอยู่หนึ่งครับตรงนู้นเนี่ยธนูของเรานะครับเออว่ะยังไม่มี anvil เลยนี่หว่าเหล็กครับผม anvil ของเรา aimbot นะครับตีบวกเข้าไปนี่ไงกลายเป็นธนูใหม่ครับผมเอาล่ะถึงเวลาลุยแล้วครับไปเช็คนะครับจุดเลยปะ let's go พร้อมแล้วแหละคือแบบเราฟาร์มของตันแล้วค่อยไปลุย Nether นะครับก็เลยแบบค่อนข้างพร้อมเฮ้ยเดี๋ยวโผล่ไหนวะเนี่ยแต่โผล่ไหนผมก็ไม่กลัวแล้วครับขุดแบบนี้ไปก็ได้มาเอาล่ะเจอทางออกแล้วครับเอาล่ะออกมาจากป่าแดงนะครับเดี๋ยวลองหาแร่แป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมผมอยากเจอเอาล่ะคุณผู้ชมผมเจอแล้วครับเดี๋ยวนี้ผมอ่าอัปเกรดอันไหนนะอัปเกรดอันนี้ใช่ไหมขุดอัปเกรดไปนะผมนี่กลายเป็นบล็อก netherite ครับแล้วก็ขุดมาต่อผมเรียบร้อยได้มาหนึ่งบล็อกนะครับมาเดี๋ยวเราไปลุยต่อดีกว่าเอาล่ะสถานีต่อไปผม Nether Fortress นะครับก็มาดีครับผมเราไปลุยดีกว่านะครับเฮ้ยเดี๋ยวแก๊สเหรอลูกธนูยังเหลือนี่หว่ามา aimbot ดูครับปึ๊บยิงไปนะครับลอยไปแบบนี้ครับผมเอ้ยมันไม่โดนอ่ะเหมือนเมื่อกี้มันไปยิงโดนไอ้เนี่ยไฟชาร์จมั้งใจเย็นเพื่อนใจเย็นยิงระยะใกล้เลยครับต้องโดนแล้วจังหวะนี้ลากหัวคมๆครับผมเอาเป็นว่าหนีมาหาเบสดีกว่าครับนี่ไงเจอแล้วหวัดดีเบสขอสับหน่อยครับผมเฮ้ยจริงผมรอมันออกมาเยอะๆดีกว่าแล้วแบบค่อยฆ่าตัวเดียวนะครับเออว่ะไอเดียแจมอยู่สับไปสักหนึ่งตัวครับผมตัวไหนก็ได้อะขอฆ่าหน่อยได้ไหมนี่ไงตายหมดครับผมตายเรียบนะครับแล้วมัน drop ไหมเนี่ยหรือว่ามันไม่ drop วะเออว่ะอาจจะต้องใช้เป็นฟ้าผ่าครับเอาล่ะได้แท่งแรกมาแล้วครับโอ้โหกว่าจะได้นะครับเนี่ยเอาล่ะเริ่มได้มาแล้วนะครับรู้สึกว่ามันหายากแปลกๆคุณผู้ชมไม่รู้ทำไมเรียบร้อยผมเจ็ดแท่งแล้วนะครับขอแค่หนึ่งแล้วกันมาขอได้ไหมขอได้ไหมครับโอ้โหตกไปข้างล่างเฉยเรียบร้อยนะครับแปดแล้วมาต่อไปก็เหลือแรกของ piglin นะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะตอนนั้นมี bastion นี่หว่าเอ้าอยู่ข้าง Nether Fortress เลยแป๊บนึงเดี๋ยวแวะกลับไปหาก่อนนะครับเดี๋ยวนะแทบไม่มีคนเลยเหรอ What the fuck bastion นี้มันคืออะไรวะเนี่ยทำไมคนมันน้อยจังเอาล่ะเริ่มเจอแล้วนะครับมามาแลกของกันหน่อยเอาทองไปนะครับเอาแบบเยอะๆเลยอะมาซึ่งตรงนี้มันไม่ค่อยสนใจกันเลยอะเออลงมาข้างล่างไหมเอ้าตายครับผมโดนเอฟเฟกต์เราตายเหรออ่าใจเย็นเอานี่ไปเดี๋ยวโยนทิ้งไว้แล้วกันนะครับน่าจะแบบมีมาเรื่อยๆนะและตอนนี้คือตี้ใหญ่ของ piglin นั่นเองครับผมมาหวังว่าจะได้เร็วนะ Ender Pearl เนี่ยขอหน่อยครับขอหน่อยครับเออว่ะเราต้องการลูกธนูด้วยนะอ่าเดี๋ยวผมสร้าง portal รอดีกว่าปึ๊บสร้างไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับวางไปปึ๊บคือจังหวะนี้พร้อมกลับแล้วแหละพร้อมกลับแบบสุดๆนะครับไฟแช็กก็จุดไว้ด้วยมาไหนดูที่ได้มาเท่าไหร่แล้วอ๋อเหมือนจะยังไม่เห็นเลยนะใช่เหรอเออว่ะผู้ชมอัปเกรดรอดีกว่าครับ smithing table ของเราจัดไปนะครับมาอัปเกรดเป็น netherite ดีกว่าครับเรามีเป็นบล็อกหนึ่งเนาะน่าจะพอพอดีแหละปึ๊บจัดไปเอาให้หมดนะครับจริงเอาเป็นก่อนดีกว่ามาก่อนนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยดาบผมต้องเลือกว่ะอันนี้ด้วยแล้วกันเออส่วนที่ขุดก็แบบ shovel แล้วกันครับที่ขุดดินไปแล้วก็อ่า strip แล้วกันพอละเรียบร้อยครับผมอัปเกรดของเราใช้ดาบนี้เป็นหลักแล้วกันนะครับไหนดูซิได้หรือยังครับผมนี่ไงได้ละลงมาเก็บซิได้มาสองเหรออ่ะเดี๋ยวเราต่อแล้วกันนะครับขึ้นมาตรงนี้เอาล่ะมาได้มาเท่าไหร่แล้วครับสิบสองนะครับตรงนี้สิบหกแล้วนะครับเอาเป็นว่าพอดีกว่าสิบหกบวกอีกห้านะครับโอ้โหพอแล้วพอแล้วหนีดีกว่าครับไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วครับผมนี่ครับผมประตูที่เราสร้างไว้นะครับหนีกลับกันดีกว่าถึงเวลาลุยละคือแบบฟาร์มของมานานมากครับคลิปเนี่ยอยากลุยสุดๆแล้วครับอย่างแรกเลยนะครับก็อ่าขอทิ้งของแป๊บนึงนะโอเคผมมาเดี๋ยว craft แปดก่อนแล้วกันนะครับฟื้อแปดลูกครับผมไปทางไหนครับ let's go ไปทางนี้นะครับมาอยากไปตบมังกรแล้วอ่ะฟื้อเอาละโอ้โหต้องข้ามทะเลอย่างนั้นเหรอฮะก็จัดมาดิครับ วันนี้ไม้เยอะจัดครับผมเรือของเรานะครับ let's go โอเคผมมาจะถึงฝั่งแล้วนะครับไหนดูซิไปทางไหนต่อฟึบป่าไปครับเอ้ยไม่ยังทางเดิมยาวๆเลยเนี่ยไกลมากเลยครับทำไมมันไกลขนาดนี้ครับเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเอ้ากลับเหรอ what the fuck เอาใหม่ดิฟึบเอ้าลงมาแล้วนี่หว่าฮัลโหลครับเอ้ยผมใช้นี่ขุดดีกว่าแป๊บนึง strip นะครับแอบเราจะขุดลงไปครับผมขุดแบบนี้เลยฮะไป น่าจะเจออยู่นะเฮ้ยได้ creeper ไม่เอาดิขุดลงมาตรงนี้ครับหวังว่า stronghold จะไม่เละนี่ไงเจอละอ่าเฮ้ยไม่เอาโอ้ระเบิดเรียบร้อยครับเขาขุดหาได้ป่าวว่าแบบเนี้ยปึ๊บขุดไปครับผมโอ้ทะลุห้องไหนเนี่ยฮัลโหลไม่เจอนะครับกลัวห้องมันเละมากเลยว่ะไม่กล้าใช้ stick ขุดอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวหน้าทางลงแบบนี้ใช่หรือเปล่าครับใช่หรือเปล่าอะไรเนี่ยตัวนี้ฮะมาต้อนรับรอเหรอครับไม่เอาดิจะเป็นห้องหนังสือนะครับแต่ว่าไม่ต้องการนะผมปึ๊บโอ้โหนี่มันขุดทะลุไปเลยอ่ะถ้าเราขุดห้องพังจะทำไงวะเนี่ยเฮ้ยแต่สัมผัสได้ว่ะเราใกล้ถึงแล้วครับเอาล่ะมาขุดไปครับปึ๊บยาวไปครับผมเส้นทางนี้เฮ้ยเดี๋ยวเจอแล้วนี่หว่าโอ้โหทะลุมาตรงนี้เลยนะครับอ่าตรงนี้เนี่ยขอขุดแบบปกติแล้วกันเอาไปอะไรดีอะอัปเกรดเหรออัปเกรดก็ได้คือนี่คือพลังของเราใช่ไหม rebel เนี่ยคือแบบ monster มันโดนแล้วก็ตายกันหมดเนี่ยน่าจะใช่นะครับน่าจะเป็นพลังนี้ละมั้งโอ้โหทะลุมาแบบนี้เลยนะทีนี้ก็โยนบล็อกพวกนี้ทิ้งครับผมไม่ต้องการแล้วครับเขาวางไว้ให้หนึ่งนะต้องการสิบเอ็ดครับผมเออเพิ่มมานะครับเป็นสิบเอ็ดโอเคมาพร้อมแล้ววางไปเลยครับผมอยากไปลุยจะจัดแล้วครับจังหวะนี้อ่าเตียงน่าจะไม่ต้องนะลุยรอบเดียวพอเลยดีกว่ามาโดดไปครับผมเอาล่ะอย่างแรกนะครับ Ender Pearl ปาไปก่อนแล้วกันเออว่ะอยากลองใช้พลังเนี่ยมาหนึ่งนะตบไปครับฆ่า Enderman ให้หมดครับผมมาดิไหนดูดิได้หรือเปล่านี่ไงโอ้โห Enderman ตายหมดเลยนะครับโคตรเฟี้ยวเอาอีกดิเอาอีกดิตบไปครับผมมาดิมาดิสับไปครับนี่ไงตายเกลี้ยงนะครับโคตรเท่อะพลังเนี่ยเอาล่ะมาไหนลองใช้นี้ยิงดูดีกว่าเออเอาเป็นไหนดีครับอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ aimbot ของเรายิงไปผมลากมาแบบนี้เอาเฮ้ย aimbot ได้ผลมาเนี่ยฮัลโหล aimbot นะครับได้อยู่ได้อยู่ใช่ป่าวะนี่มัน aimbot ปะเนี่ยปึ๊บ อ่าเหมือนจะใช่อยู่นะครับยิงเข้าไปใช่ไหมแล้วก็ลากคมๆครับผมอุ้ยไม่โดนเฮ้ยช้าได้หรือเปล่าเออขึ้นมาก่อนดีกว่ามาฟึบตรงนี้เฮ้ยได้ได้เกือบเกือบใจเย็นนะใจเย็นนะไม่อยากตายเลยนะตอนเนี้ยอ่าวางน้ำไปสักหน่อยแล้วกันนะครับระเบิดโอเคได้อยู่เอาล่ะไหนลองยิงดูดิฟึบมันลากได้จริงป่าวเนี่ยตอนเนี้ยเฮ้ยเหมือนพลัง aimbot เราหายเลยอะเออว่ะผู้ชม aimbot เรามันไม่อยู่ครับแย่แล้วยิงไปก่อนแล้วกันครับผมผมขอแก้ได้ไหมผู้ชมแป๊บนึงนะคุณผู้ชมครับผมเนี่ยพยายามกู้พลังกลับมานะครับแต่แบบพลังของเรามันหายไปแล้วอะดูดิ พลังหายไปแล้วครับโอเคไม่เป็นไรผมจะลุยกับพลังที่เหลือต่อแล้วกันนะครับยังไงก็ต้องลุยต่อนะครับมาเสียดายนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับมาลุยต่อดีกว่าเล็งไปตรงนี้นะครับไม่มี aimbot ก็ไม่เป็นไรครับผมแต่ยิงไม่โดนว่ะเดี๋ยวเดี๋ยว what the fuck เออโดนแล้วโอ้ไม่มี aimbot นี่แย่เลยอ่าลงมาตรงนี้นะครับปึ๊บลงน้ำแล้วกัน aimbot ไม่ต้องใช้หรอกมามุมนี้เลยครับแม่นจัดเสาสุดท้ายผมจัดไปได้แล้วผมมาถึงเวลาลุยกับเราแล้วผมใช้ดาบไอ้นี่ด้วยไฟฟ้าเนาะดาบไฟฟ้าตบมันด้วยเอาล่ะบินวนมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราใช้ดาบไฟฟ้าตบด้วยมาพลังดาบไฟฟ้าของเราครับผมตบไปครับจังหวะนี้ Ender Dragon โดนช็อตนะครับตบไปดีมาดิมาดิแรงอยู่นะแรงอยู่นะมาดิครับบินหนีเหรอบินหนีทำไมครับเจอพลังโหดแล้วตกใจเหรอฮะเอ้ยเดี๋ยวเรายังทำลายไม่หมดเหรอเอ้านึกว่าหมดแล้วขึ้นมาก่อนนะครับฟึบเออว่ายังทำลายไม่หมดครับนึกว่าหมดไปแล้วโอ้โหเหลืออีกอันนึงครับอ่ะปาลงมาแล้วกันแต่ดาบสายฟ้าแล้วก็เอาเรื่องจะจัดเลยนะผมว่าตบแรงเหมือนกันครับหายไปไหนเนี่ยอ่ะมาดิมาดิฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ครับตายซะเรียบร้อยครับผม <laughs> อย่างชอบเลยตอนที่มันตายเกลี้ยงเนี่ยเอาล่ะมาพร้อมต่อยกสองแล้วครับบินวนมาดิครับมาดิมาดาบสายฟ้าฟาดของเราผมตบไปตบทีฟ้าผ่านะครับโคตรโหดตบไปดิครับมาดิเลือดลดแบบพวบๆเลยอะโหดจริงคุณผู้ชมโหดจริงอันเนี้ยหนีแล้วเหรอมาตบกันต่อดีครับนี่มันแรงจะจัดเลยนะอันเนี้ยเอาล่ะมาจังหวะนี้ผมไม่น่ารอดแล้วแหละช็อตสุดท้ายของมันนะครับสแปมธนูไปก่อนสแปมธนูไปก่อนมาดาบไฟฟ้าของเราตบไปที่หน้าเลยครับผมมาดิ ตายครับผมจังหวะนี้กระโดดตบนะครับเท่ากับเจ็บครับผมตบไปเรียบร้อยครับผมและเราก็เคลียร์มังกรได้นะครับด้วยแบบพลัง enchant ใหม่ที่เรามีนะครับผมอ่ะสุดยอดไปเลยนะโอเคมาขอลองขุดอะไรหน่อยนะอ่าเอา stick นะครับขุดแบบนี้ครับผมอ่าผมอยากขุดไอเนี่ย <laughs> อยากขุดนี้ออกได้ปะไม่ได้ด้วยว่ะโอ้โหนึกว่าจะ bug ซะหน่อยนะครับไม่เป็นไรโดดกลับเลยละกันเอาล่ะโผล่ที่หมู่บ้านนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเล่น plugin นี้ครับผมสามารถโหลดจากลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ